Look.
โอ้ย ต้นแอปเปิ้ลเพื่อนบ้านนะคะ ไม่กินเลย หล่นเต็มเลยเนี่ย ว้าว ดูดิ <laughs> ลูกใหญ่ด้วย <laughs> โอ้ ทุกคนดูดิ กิน ลำขนาด กินกับต้นเลย ชอบพันธุ์เนี้ย ข้างในเป็นสีชมพูชมพู กินยังไงให้หมด ดูดิ เยอะมาก โอ้โห <laughs> Very a lot.
A lot.
<laughs> ไม่ต้องซื้อเลย ที่โรงเรียนก็มี เขาไม่กินกันเลยอะ ดูดิ เต็มต้น ต้นนี้ดกมากเลย ของชอบด้วย
Look.
โอ้ย ต้นแอปเปิ้ลเพื่อนบ้านนะคะ ไม่กินเลย หล่นเต็มเลยเนี่ย ว้าว ดูดิ <laughs> ลูกใหญ่ด้วย